ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
สวัสดีนะคะ คุณเอก
สวัสดีครับคุณจูครับ
ว้าว เสียงชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ว้าว เสียงหล่อ <laughs> พี่เอก เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่สดๆเลยถูกไหม
เอ่อ ใช่ครับ เกิดบน บนรถระหว่างเดินทางกลับจากที่ไปทริปกับคุณจูมานะครับ
โอ้โห นี่ไงหลวงปู่ทวดแน่นอนครับ ใช่ ถ้าพระโคะเนี่ย เสียงหล่อ นี่มีคนแบบ เอฟ ซี เสียงหล่อมากครับ นี่
พิงกี้ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่เอกที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มาเล่าเรื่องราวที่เป็นรายการที่เป็นเหนือกบาลของพี่เอกให้ฟังนะคะ วันนี้พี่เอกเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลที่ผมได้เจอมากับตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่ให้โอกาส
ค่ะ
ขอบคุณคุณจู้ที่ให้โอกาสด้วยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยากให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ
อืม
เอ่อ คือขอเกริ่นนิดหน่อยนะครับคุณจู้ก็คือได้มีโอกาสได้รู้จักคุณจู้เนี่ยจาก
ค่ะพี่
ส รายการของสื่อ Social สื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วในทางฝั่งคุณภรรยากับผมเนี่ยก็เลยชวนกันไป ขอไปอุดหนุนกาแฟที่ร้านคุณจู้สักครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักคุณจู้
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย อ่า ล่าสุดก็จะมีทริปที่ได้ไป อ่า ที่กาญจนบุรีด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ เมื่อวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองเนาะ
อือหือ
อ่า แล้วก็ได้ไป อ่า กราบสักการะเกจิอาจารย์หลายท่านที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ มีทั้งหลวงพ่อปาน หลวงปู่ศุข หลวงพ่อกวย หลวงปู่มั่น
ค่ะ
หลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงปู่ดู่
อืมค่ะ
ด้วย ครับ ทีนี้ในส่วนที่ ที่ผม อ่า เจอกับตัวเองเกิดมาเนี่ย ตัวเองไม่เคยมีความเชื่อ หรือ เอ่อ มองเรื่องของไสยศาสตร์เลยอะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของทางด้าน
อืม
เชื่อแต่ทางด้านวิทยาศาสตร์น่ะครับ
ค่ะ
ไม่เคยได้ ได้ ได้สนใจ หรือไม่เคยได้รู้จักในโลกของทางด้านไม่ดี หรือ หรือ หรือมนต์ดำต่าง ๆ เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เข้า
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่เคยสัมผัสเลย ไม่ทราบ แล้วก็ได้มีโอกาสไปกราบขอ เอ่อ บารมีหลวงปู่ตามที่คุณจู้ได้ ได้ ได้นำพาไปเนาะ
ค่ะ
แล้วไปอยู่จุดหนึ่งที่ เอ่อ ผมมีอาการที่มันแปลกมากตอนที่ได้มีโอกาสล กราบหลวงพ่อปานแล้ว หลวงปู่ศุขแล้ว หลวงพ่อกวยแล้ว แล้วก็จะไปเจอจุดที่
ค่ะ
ที่ ที่สะดุดมากเลย ก็คือหลวงปู่มั่น
ค่ะ
ซึ่งผมนั่งอยู่หน้าของหลวงปู่มั่นเนี่ย แต่อยู่ ๆ ก็มีอาการหาวอยู่ตลอดเวลา ที่พวกเราได้นั่งกราบ อ่า หลวงปู่อยู่อะครับในบริเวณนั้น
ค่ะ
อืม น่าจะมากถึง สิบถึงสิบห้า ครั้งได้ ซึ่งมันผิดปกติมนุษย์ทั่วไปอะครับคุณจุ
อือฮึ อือฮึ
เอ่อ จนผมน้ำตาไหลเป็นทางเลยครับ คุณจุยังทักเลยว่า
ใช่
"พี่เอกเป็นอะไรเหรอ ทำไมถึงแบบหาวจังเลย"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตัวผมเองผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
แล้วก็คุณจุก็มีทักเบา ๆ มาว่า "เหมือนจะมีอะไรสัมพันธ์กับหลวงปู่มั่นหรือเปล่าเนาะ?"
อืม
ผมก็เลยถามว่า ถาม ไปถามคุณจุครับ ตามที่คุณจุเคยบอกว่า "จุจะไม่ถามนะ
ใช่ <chuckles>
แต่พี่ต้องบอกจุ แล้วจุจะถาม"
ค่ะ
โอเค เอกก็เลยถามว่า "เอ่อ ผมเคยมีบุญสัมพันธ์อะไรกับหลวงปู่หรือเปล่าครับ?"
อือฮึ
หลวงปู่ท่านก็ตอบผ่านคุณจุมาว่า เอ่อ เคย เคยได้มีโอกาสได้ไป อ่า เป็น เอ่อ เป็นเป็น
ลูก ลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์ท่าน ติดตัวท่าน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกดีใจ แล้วก็ตกใจในเวลาเดียวกัน
อืม
อันนี้เราก็ไม่ เราก็ เราก็ ร ฟัง เราไม่เชื่อปู่จะเชื่อใครเนาะ
ค่ะ
ผม ผมเชื่อมั่นในคุณจุอยู่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย อ่า หลังจากนั้นนะครับ พอตอนปู่ท่านไปเนี่ย ผมก็หยุดหาวเสียงั้นน่ะ
อืม
มันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะครับ ถ้าไม่ใช่เจอด้วยกับตัวเองเหมือนที่คุณจุ
อืม
แล้วก็ทุกท่านเจอมา อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอตอนเลยจากหลวงปู่มั่นมา ถัดมาก็จะมาเจอ เดินผ่าน กำลัง พวกเรากำลังเดินผ่านพระพุทธรูปองค์หนึ่งอะครับ คุณจุสะดุ้ง แล้วมีอาการแบบตกใจเบา ๆ ก็คือ หลวงปู่ทวดมา
อืม
ทุกคนก็นั่งลงตามที่คุณจุบอกเลย
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าคุณจุบอกว่า ไม่ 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 เป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทวดท่านได้ ได้ เอ่อ ได้มาสนทนากับ กับทางฝั่งคุณจุถูกไหมครับ?
ค่ะ คือได้เห็น อย่างงี้ดีกว่า เราเราได้เราได้เราได้ชมบารมีของท่าน
ได้เห็นท่านอาได้เห็นท่าน
เราไม่เคยอืม
ครับผม ไม่ ไม่เคย ก็เลยรู้สึก เอ่อ ดีใจมาก เพราะผม ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมก็สวดมนต์ของหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดู่อยู่บ่อยมาก แล้วก็เป็นชั่วโมง
อืม
อันนี้เรา เรา เรากราบ แล้วก็สักการะบูชาท่านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อกวย ปู่ดู่ ปู่ศุข ป พ่อปาน
ค่ะ
เรา เราเคารพกราบ กราบท่านอยู่เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ เอ่อ บารมีที่ ที่ ที่หลวงปู่ท่านเมตตาให้มา ก็คือ เอ่อ ให้พรมาเกี่ยวกับเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
ซึ่งน้องในทริปอะครับ ผมเอ่ยชื่อของน้องในทริปได้ไหม หรือว่าไม่ต้องเอ่ย?
เอ่ยได้ เอ่ยได้ นามสมมุติ
เอ่ยได้ใช่ไหมครับ นามสมมุติ ใช่ๆก็คือ
เออนามสมมุติ
ก็คือได้มีโอกาสได้ปรึกษากับทางฝั่งคุณเฟซอะครับ ทางน้องเฟซอะก็เคยบอกให้ฟังอะครับว่า เออ พี่เอก ผมไปกับพี่จุเกือบทุกทริป มีอยู่ทริปเดียวที่ผมไม่ได้ไป ก็ไม่มีหลวงปู่ทวด ได้ ได้มีโอกาสได้ ได้ ได้เห็นท่าน หรือได้ ได้ ได้สนทนากับท่าน อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันเป็นครั้งแรกเลย ซึ่ง
อืม
น้องเฟซก็ เอ๊ะ มีความ เอ๊ะ อะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย อ่า เราหลังจากที่ได้รับพรจาก หลวงปู่ เราก็มีการ เอ่อ เราก็เดินทางกลับกันเนาะ ระหว่างเดินทางกลับอะนะครับ
ค่ะ
อ่า ประมาณ อืม ผมกับภรรยาก็นั่ง ระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้านขึ้นทางด่วนน่ะครับ ไปทางเส้นพระราม เก้า มุ่งหน้าสู่บางนานะครับ
ค่ะ
คือทางฝั่งของผมกับภรรยาเนี่ย ก็มีการสนทนากัน ปรึก ปรึกษากันว่า เอ๊ย สรุปกันนะครับว่า เราได้ไปเจอเกจิอาจารย์รูปไหนมาบ้าง
อืม
แล้วก็จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณ
ค่ะ
อยู่บนทางด่วนอยู่นะครับ ผมก็กลับมีเริ่มอาการหาวเหมือนที่ตอนที่นั่งอยู่กับหลวง
อืม
หน้าหลวงปู่มั่นเลยอะครับ
อืม
คืออาการหาวแบบ หาวแบบเดียวกันเลย หาวประมาณ ห้า ห้าถึงสิบ ถึงสิบห้า ครั้งได้ โดยที่มัน มันฉงนใจไหมคุณจุ ระหว่างทางที่นั่งรถตู้กลับอะ
อืม ค่ะ
พี่เหน่ก็ขับรถ พ พวกเราก็หลับ
ใช่
เสียส่วนใหญ่ ผมก็หลับ
ค่ะ
แล้วมัน มัน มันไม่ ไม่มีอาการง่วงในระหว่างที่เราขับรถกลับบ้านนะครับกับภรรยา
ค่ะ
แล้วประมาณเที่ยงคืนครึ่งเลย ผมดูจากคลิปอะครับในหน้ารถ ภรรยาก็เริ่มหาวตามผม
อืม
จนคำสุดท้ายที่เราพูดถึงว่า อ่า หลวงปู่ทวด ตอนนั้นน่ะเป็นจังหวะที่เรากำลังออกจาก Station ที่เราจ่ายค่าทางด่วน
อ๋อ ออกจาก สเตชัน อืม
อา เราจะ เราชำระเงินเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่ม เริ่ม เอ่อ เร่งความเร็ว แต่ว่าผมจะขับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ
ค่ะ
อา เสร็จแล้วเนี่ยผมจะอยู่เลนกลาง
ค่ะ
มันจะมี สาม เลนเนาะ
อือฮึ
เลนซ้าย เลนที่ ส เลนกลาง และเลนขวาสุด
ค่ะ
ขับออกมาจาก Station ได้ไม่นานน่ะครับ มัน อ่า ประมาณสัก เอ่อ หนึ่ง กิโลน่าจะได้โดยประมาณ
ค่ะ
ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งครับ มาด้วยความเร็วน่าจะ น่าจะ ร้อย ขึ้นนิด ๆ เพราะว่าของผมประมาณ แปดสิบ เขาแซงขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมีอยู่ ๆ ผมเห็นด้วยหางตาขวาครับคนขับ แล้วผมอยู่เลนกลาง เขามาเลนขวาสุด มันมีเสียง
อืม
กระแทกดังมาก แล้วไฟมันแปลบ ๆมาที่บริเวณ
อื้อฮือ
barrier ด้านขวา
ค่ะ
ซึ่งตัวของคนขับเนี่ยจะเป็นรถเก๋งสี สีขะ สีดำ สี สีออกคล้ำ ๆ อะ แบบน่าจะสีดำนะครับ
ค่ะ
มันมีอาการกระแชก กระแทก barrier อะ แล้วก็มีอาการเหมือนจะวกมาทางเลนกลางผม แต่เหมือนกับว่า
อืม
ผมสันนิษฐานว่า เขาดึงพวงมาลัยมือขวาอยู่ จับมือขวา มันเหมือนกับจะออกซ้ายมา ช มาเลนที่ สอง จะมากะปะทะรถผมอะ
ค่ะ
แต่เหมือนแบบเขาดึงมือกลับมา กลับมากระแทก barrier ใหม่ กลับมาอยู่ในเลนที่ สาม แล้วก็ลาก barrier ไปอะ
ค่ะ
ไฟนี่เป็นแป๊บเป็นทางเลย
อื้อฮือ
ผมกับแฟนเนี่ยแบบ เฮ้ย อะไรวะ
อืม
เพราะเราเกิดมาเราไม่เคยเจออุบัติเหตุบนรถ แต่บนถนน หรือว่าเห็นอยู่แบบระยะใกล้อะครับ
ค่ะ
<coughs> โทษนะครับ เราก็เลยตั้งสติเนาะว่า เอ่อ แฟนผมก็บอกว่าให้ ให้ ให้ลดความเร็วนะ ระวังที่เขาจะ เขาจะ ก จะตบมาทางซ้ายมาโดนเราหรือเปล่า
อืม
คือเขาลากตัวเองอะเลยรถผมไปประมาณสัก สอง คันรถช่วงกระบะได้อะครับ
อือฮึ
แล้วอยู่ ๆ ก็ปาดซ้าย หักพวงมาลัยปาดซ้าย คร่อมหน้ารถผมกับแฟนไปเฉยเลย
โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นน่ะผมมีอยู่คันเดียว
อื้อฮือ
คือแบบมัน มันฉิวเฉียดมากเลยนะคุณจุ มันจากระยะ รถเรากำลังวิ่งอยู่อะ แล้วเขาปาดหน้ามาเหมือนคน
ค่ะ
มีคนขับรถปาดหน้าเราอะ
อืม
จากขวาสุดเลน สาม cross over มาเลน สอง ข้ามไปเลนที่ หนึ่ง มาอยู่ซ้ายสุด
ค่ะ
แล้วก็กระแทกในลักษณะเดียวกัน ก็คือครูดริม
อืม
barrier ด้านซ้ายมือ
อืม
ลากตัวเองอะด้วยแรงเฉื่อยอะครับของรถอะ
ค่ะ
ไปข้างหน้า แล้วอาการแบบเดียวกันเหมือนกับจะวกมาทางขวากลับมาเลนกลาง
โอ้โฮ
แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเขาดึงมือซ้ายตัวเองประมาณ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
กระแทกลาก barrier ไล่ ลากซ้ายไป จนไปเจอเหมือนจะเป็นเสาตอม่อของบนทางด่วนอะ
ค่ะ
ไปกะ หน้าเขาก็ชนกระแทกก้นลอยเลยนะครับ
โอ้โฮ แรงนะเนี่ย
ก้นก้น ก้นเขาลอยเลยนะ แล้วจนแบบก้นกดลงมา
ค่ะ
ตกมาหยุดนิ่ง คือขับ เรา เรา สอง คนเนี่ยก็ขับรถผ่านมาประกบด้านซ้ายรถของเขาเนี่ย แต่ว่าเราระยะรถ รถวิ่งนะ เพราะตอนหลัง ตอนเนี้ย จังหวะเนี้ยมีรถตามมาแล้ว ผมอยากจะเบรกอยู่ช่วยเขาเท่าที่เราพอจะทำได้ แต่ว่าจังหวะมัน ผมกลัวว่าจะมีรถมาชนท้ายเรา
ค่ะ
และอีกมุม ในอีก ณ ณ เวลาหนึ่งเนี่ย ผมมองกระจกซ้ายหลัง เห็นมีรถตามหลังรถเก๋งคันนี้มา แล้วก็จอดอยู่ตามรถที่ประสบเหตุ
ค่ะ
ก็เลยสบายใจว่ามีคนช่วยแล้ว มี สอง คันมาจอดอยู่
ค่ะ
ผมก็เลยกลับ ระหว่างที่ขับขนานกับรถคันเนี้ย หันไปมองคนขับ คนขับเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคุณ จุ ไม่มีประตูคนขับด้านขวา
โอ้โฮ หลุดไปเลย
คือมันหลุดไปเลยอะ มันหายไปตอนไหนยังไม่รู้เลยด้วย
โอ้โฮ
ผมยังไม่เห็นเลยอะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเราก็ไปด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง คือมัน มัน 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 มันเป็นเสี้ยววินาทีอะครับ ณ เวลานั้นครับ
อืม
มันแวบเดียวแล้วเราก็ไป เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่เพื่อนมาชนก้นเราเมื่อไรก็ไม่รู้ มันอันตรายบนทางด่วน
ค่ะ
ก็เลยมอง มองไปทางซ้ายเนี่ย รถไฟเขาสว่างมากในรถ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ คนขับเนี่ยใส่เสื้อสีขาวเป็นแขนเชิ้ตพับแขน slacks สีดำ
อื้อฮือ
แล้วก็ผิวขาวออกเหลือง ๆ คือ ค คนค่อนข้างผิวขาวอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยผมมองเหมือนกับไม่ได้คาด เบลต์ อะ คาดว่านะ
อืม
เพราะถ้าเห็น เบลต์ อะมันน่าจะพาดลงมาให้เห็นนะครับ คือศีรษะเขาเนี่ยจะแหงนไปทางเบาะหลัง มันเสี้ยววินาทีเดียว ผมมองแวบเดียว แต่ผมจำภาพได้
โอ้โฮ
เออ ประมาณเนี้ยครับ
มันชัดมาก
เออมันเหมือนกับมัน
อืม
เนี่ย ทุกวันนี้ผมยัง ก็ยังจำได้อยู่เลยนะครับ
อื้อฮือ
เพราะมันเพิ่งผ่านมาเร็ว ๆ นี้เองอะคุณจุ
ใช่ มัน สอง วันได้ไหมคะพี่ สองสาม วันน่ะ ไม่น่าจะเกิน
เออ ใช่ คือขนลุกมากเลย เพราะว่า คือขนลุกทั้งบารมีที่เรา ผมมั่นใจว่าหลวงปู่ทุกพระองค์ที่ ที่เราได้ไปกราบท่านมา
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าท่านมาคุ้มครองดูแล เพราะว่า
อืม
เพราะว่ามันมีอาการเหมือนที่ผมนั่งอยู่ที่หน้า หน้าหลวงปู่เนาะที่เรานั่งอยู่ด้วยกันใช่
ใช่ ๆที่มันมีอาการหาวอืม
ใช่ ที่หน้า หน้าหลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเป็นนะคุณจุ เกิดมาผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
อื้อฮือ
อันนี้เป็นครั้งแรกจริง ๆ ครับ
สุดยอด
แล้วก็ ก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ผมอยากจะเล่าให้คุณจุฟังตั้งแต่วันแรก แต่ผมไปปรึกษาที่ปรึกษาสำคัญของผม ก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาหลักนะ ก็คือคุณเฟียส <chuckles>
สุดเนี่ยโอ้โฮ
ก็เลย
ใน <tsk> ในคอมเมนต์บอก โอ้โฮ สุดจริง แคล้วคลาด ชนแรงมาก โอ้ ทุกคนแบบ ตื่นเต้น
ใช่
เราฟังเรายังแบบ อื้อฮือ มัน มัน
ครับ
มันเพิ่งเรื่องนี้ แล้วมาเจอเรื่องนี้ต่อเลยอะ สุด
ใช่
สุดเลยอะ
คือมัน <tsk> คือมัน ผมค่อน ผมค่อนข้างมั่นใจมากครับว่า ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาคุ้มครอง เพราะว่าอาการเหมือนที่ผมนั่งอยู่หน้าหลวงปู่มั่น คือมันสัมผัสได้แบบนั้น ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียว ภรรยาผมก็หาว
อืม
จะมานัดกันหาวก็ใช่ที่ไหม
ใช
มัน่ใช่เวลาไหม
อืม
เออ อย่างเงี้ย มันก็ มันเป็นลักษณะที่ผมมั่นใจว่าใช่แล้วก็
อืม มันมัน มันเป็นเรื่องเหนือกบาลอะนะพี่ มันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ
ใช่ครับ
เหมือนที่น้านกเล่าอะ เออ
ใช่ ใช่ครับ
สุด
ก็เรื่องทั้งหมดก็มีประการฉะนี้แลครับ
โอ้โฮ พี่เอกขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาเล่าให้ฟัง
ขอบคุณคุณจุครับ
ดีมากพี่
ขอบคุณด้วยผมผมอาจจะเล่าไม่ค่อยดีต้องขอโทษด้วยนะครับ
เพราะแบบ โอ้โฮ ดีมาก ดีมากพี่เสียงหล่อ ด้วย
โอ้โฮ ไม่กล้าขอรับ
<chuckles> ทุกคนชมว่าเสียงหล่อ คืออยากจะบอกแบบนี้พี่เอก
นั่น
คือ แล้วพี่เอกมีกล้องไหม?
เออ มันมีนะคุณจุ แต่ว่าแปลกมากว่าช่วงระวะ ระยะเวลาที่เกิดเหตุกลับไม่บันทึกอะครับผมแปลกใจอย่างแรงเลย
อ้าว
ไม่เข้าใจเลยอะครับว่าทำไม
หมายถึงว่าตอนมา ร แรก ๆ ก็ ก็ ก็ติด อย่างเงี้ยเหรอ?
คือมันมีคลิปครับ ก่อนที่เราคุยกันเรื่องสรุปอย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับ
อือฮึ
ว่า ประมาณเที่ยงคืนเนี่ย จนถึงเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย มันมีบันทึกนะ
อือฮึ
แต่ว ช่วงระยะที่เกิดเหตุ ไม่ กล้องไม่บันทึกว่ะ
แล้วหลังล่ะ?
ผมไม่เข้า หลังจากนั้นมีเฉยเลยเว้ย
อ้าว
จริง คืออึ้งอะ อึ้งแบบ อึ้งแบบงง
โอ้โฮ
ๆ ว่าทำไม เกิดอะไรขึ้น หรือว่า
ขนลุก
ไม่อยากให้ใครเห็น
เอ
ไม่เข้าใจ
อ
ไม่บันทึก แล้วผมก็
อืม
ม คงไม่สนุกไปนั่งลบคลิปหรอกนะ เพราะว่าผมต้องการอยากจะเอามาให้คุณจุดูด้วยซ้ำว่า คุณจุที่ประสบมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริง
อืม
ๆเลย
อืม ไม่ แล้วมันคือช่วงที่เกิดอะ ไม่ ไม่บันทึก แต่ว่าหลังจากนั้น อ้าว มี
มีเสียงั้น
เออ
จริง เอา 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 memory ไปให้เลยไหม จะได้เป็นหลักฐานผมไม่ได้โกหก
<chuckles> เออ อุ๊ย
จริงๆผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ขนลุก สุด
ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่สามารถอธิบายได้ครับ
อืม มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติพี่ มันเป็นเรื่องราวที่เราพูดให้ใครฟังไม่ได้ มันต้องใช้วิจารณญาณอย่างที่พี่เอกบอก คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังมาก ๆ ถือว่าเป็นแบบ
ใช่ครับใช่
ถือว่าเป็นนิยาย ถือว่าเป็นละคร
เป็น อา
เรื่องเล่าจากพวกเราแล้วกัน ที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ฟังเพราะว่าเออ
ใช่ครับ จาก ใช่เล่าให้ฟัง จากชีวิตจริงที่ประสบ
ใช่ เพราะ ใช่ คือขอบคุณมากเลยพี่เอก ขอบคุณจริงๆนะคะที่
ก็ขอบคุณพี่จุและรายการที่ให้โอกาสด้วยนะครับ
ให้เกียรติมากอืม สุดจริง ๆขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ขอ
อืม
ผมขออนุญาตขอ ขอโอกาสนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลย
แล้วก็ขอขอบคุณ เอ่อ เพื่อนร่วมทริปทุกท่านด้วยนะครับ
ๆ ค่ะ
เอ่อ มีความสุข แล้วก็มีความสุขในการทำบุญร่วมกัน แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้า เดี๋ยวขอมีโอกาสไปร่วมทริปดี ๆ ที่หาโอกาสได้ยากแบบนี้ในโอกาสหน้าด้วยนะครับคุณจุ
ขอบคุณค่ะพี่เอก กูกดดันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs>
งั้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอก
รบกวนประมาณนี้นะ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ